ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เอฟ ซี Lifestyle by Bai Buriram ทุกคนนะคะ วันนี้เราจะมาอัปเดต เรื่องงาน ทำงานฟาร์มที่ออสเตรเลียนะคะเพื่อนๆเนาะถามไถ่กันมานะคะ อยากรู้อยากจะทราบนะคะเนาะ เออช่วงนี้เราก็ต้องรอไปก่อนนะคะเพื่อนเราก็ได้ทำอะไรมากไม่ได้นะคะ ได้แต่ เตรียมตัวนะคะเพื่อนเนาะเตรียมตัว เตรียมใจไว้ก่อนนะเตรียมตัวเตรียมเงินไว้ก่อนนะคะเพื่อนเนาะเออเพราะว่าวีซ่าตัวนี้มันยัง รอยื่นไม่ได้นะคะ เพราะว่าเราอยู่ในเฟสสองใช่ไหมเพื่อนเราเราเราสามารถยื่นวีซ่าได้ประมาณเดือน ประมาณเดือนกุมภานู่นแหละเพื่อนของปีหน้านู่นนะคะเพื่อนเนาะเออ แต่ว่าเราสามารถ หางานได้ทางเว็บไซต์ที่เราจะสมัครงานนะคะ search หาข้อมูลนะคะ แต่งานที่เราจะจะส่งข้อมูลไปต้องเป็นงานที่เขาทำสัญญากับ ทางรัฐบาลแล้วนะคะเพื่อนเนาะที่เราจะลงชื่อสมัครในการทำงานฟาร์มนะคะเพื่อนเนาะเออเราก็เลยอยากจะมาอัปเดตข้อมูลนะคะเพื่อนได้มาแน่นอนนะคะเพื่อนแต่ รอให้ถึงปีหน้าก่อนนะคะ ได้แน่แต่ต้องรอปี หน้านะคะเพื่อนเนาะรอปีหน้านะคะเพื่อน เพราะฉะนั้นนะคะ เราก็มาให้กำลังใจทุกคนนะคะถึงแม้ว่าวีซ่าตัวนี้นะคะวีซ่าทำงานฟาร์มนี่ ภาษาอังกฤษเขา เขาไม่ไม่ไม่ได้เข้มงวดมากเท่าไหร่นะคะแต่เราควรที่จะรู้นะคะเพื่อน ปาก ภาษาที่จะต้องใช้พูดในการภาษาถามทางถามอะไรนะคะเพื่อนเป็นภาษาที่จำเป็นในการใช้ชีวิตนะคะเพื่อนไม่ใช่ว่า มาโดยที่พูดอะไรไม่ได้เลยนะคะเราจะต้องได้มั่งนะคะเพราะว่าถามไถ่กันมามามากเหลือเกินในเรื่องด้านภาษานะคะเพื่อนแต่ไม่ใช่บอกว่า ไม่ใช่ไม่ใช่พี่บายบอกว่าไม่จำเป็นต้องรู้เลยนะคะเราจะต้องรู้มั่งนะคะเพื่อนเนาะเพื่อการเอา เอาชีวิตรอดในต่างแดนนะคะเรามาอยู่ต่างประเทศนะเพื่อนเออเรามาอยู่ออสเตรเลียนะคะประเทศที่เขาใช้ภาษาอังกฤษเป็นภาษาหลักนะคะเพื่อนเนาะเพราะฉะนั้นนะคะ ภาษาที่เราจะต้องเรียนรู้ก็คือภาษาอังกฤษนะคะเพื่อนเนาะเออเพื่อเอาเพื่อการเอาตัวรอดของเราเองนะคะไม่ใช่ว่า เออ จะไปไหนหลงทางอยู่เนี้ยไม่สามารถถามทางได้เนี่ยมันเป็นอะไรที่แย่ๆนะคะ ช่วงนี้นะคะเราก็อยากมาตักเตือนนะคะเพื่อนๆนะคะคนที่กำลังหลงกลคนลวงอยู่นะคะหลงกลคนที่กำลังหลอกลวงว่ายื่นวีซ่าได้เลยขณะนี้นะคะยังยื่นไม่ได้นะคะเพื่อนนะคะแต่ถามว่าวีซ่ามีจริงไหมวีซ่ามีจริงนะคะเพื่อนนะคะแต่เรายังไม่ถึงกำหนดนะคะเพื่อนต้องเข้าใจนิดนึงนะคะว่า เราไม่ถึงกำหนดที่จะยื่นนะคะเพราะว่าเฟสสองก็ ประมาณปีหน้าเนาะประมาณวันที่หนึ่งเมษาที่จะสามารถเดินทางเข้ามาได้นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะการยื่นวีซ่าต้องยื่นได้ก่อนเมษาแน่นอนนะคะเพราะว่าเมษาเขาบอกว่าเดินทางเข้ามาได้นะ เพื่อนๆแต่ว่าเราก็ มีสิทธิ์แค่หางานเตรียมเอกสารทำรีซูเม่ทำอะไรไว้แค่นี้นะคะหมุนเวียนบัญชีนะคะสิ่งที่คุณจะ สิ่งที่คุณควรจะมีก็คือพาสปอร์ตนะคะเพื่อนใบพาสปอร์ตที่ไม่หมดอายุนะคะและก็เอกสารของคุณนะคะเอกสารสำเนาบัตรประชาชนสำเนาทะเบียนบ้านนะคะ เราจะต้อง จะต้องมีนะคะเพราะว่าเมื่อไรที่มีคุณมีการยื่นเอกสารเมื่อนั้นภาษาเอกสารของคุณก็จะต้องแปลจากภาษาไทยไปเป็นภาษาอังกฤษนะคะเพื่อนเนาะ ตอนนี้ถ้ายังไม่ได้ ทำทำการยื่นอะไรนะคะคุณก็ ศึกษาข้อมูลไว้ด้วยนะคะเพราะว่าการที่คุณจะทำ วีซ่าเข้าข้ามชาติข้ามประเทศนะคะเพื่อนคุณจะต้องศึกษาข้อมูลในตัววีซ่านั้นๆนะคะเพื่อนไม่ใช่ไม่ศึกษาเลยนะคะจะรอแต่ความรู้จาก คนอื่นที่เขา กระจายความรู้ให้คุณได้รับฟังนะคะเพื่อนเพราะว่าบางครั้งข้อมูลบางครั้งมันผิดนะคะเพื่อนเนาะเออเพราะฉะนั้นเราต้องศึกษาด้วยนะคะศึกษาด้วยนะคะเพื่อ ความอยู่รอดของตัวเพื่อความรู้รอบตัวของคุณเพื่อคุณเพื่อที่คุณจะได้ไม่ต้องเสียเปรียบคนอื่นนะคะ เพราะว่าวีซ่าตัวนี้นะเพื่อนถ้าคุณสามารถศึกษาด้วยตัวเองคุณไม่ต้องเสียเงินให้ใครเลยและค่าใช้จ่าย ในการทำวีซ่ามันไม่ได้แพงเลยนะคะเพื่อนๆเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะพี่ใบก็ไม่มีอะไรมากนะคะเพราะว่าไม่อยากให้เพื่อนๆทุกคนเสียรู้นะคะเสียรู้สำหรับมิจฉาชีพที่ คิดหวังที่จะกอบโกย กอบโกยเงินทองจากคนที่กำลังดิ้นรนนะคะดิ้นรนเพื่อจะเดินทางมาทำงานนี้นะคะโดยความที่ว่าอยากจะมี เงินมาช่วยเหลือครอบครัวนะคะเพื่อนจำเป็นต้องดิ้นรนและก็เสียรู้คนที่กำลังหาผลกำไรกับตัวเราอยู่นะคะเพื่อน ให้กำลังใจทุกทุกท่านนะคะเพื่อนเนาะให้กำลังใจนะคะ สิ่งที่ต้องทำที่สุดก็คือศึกษานะคะ ศึกษากับสิ่งที่คุณกำลังจะดำเนินการอยู่นะคะ ในเรื่องวีซ่านะคะ search เข้าไปเลยนะคะ Agriculture Visa นะคะอ่า สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะเพื่อนมันจะมีข้อมูลนะคะ มันจะมีข้อมูลให้เราเข้าไปอ่านนะคะเพื่อนเนาะเออ และก็ทำให้คุณจะได้รู้หลาย ๆ เรื่องนะคะเพื่อนขอบคุณทุกกำลังใจทุก love ทุกไลค์นะคะ พี่ใบก็เวลามีข่าวใหม่ ๆ เราก็พยายามจะมาอัปเดตนะคะ มีเพื่อนถามไถ่มาอยากรู้อยากทราบอะไรนะก็พยายามจะไปค้นคว้าเพื่อจะเอามาอธิบายเพื่อให้ความรู้กับคนที่ท่านยังไม่ได้รับรู้นะคะเพื่อนวันนี้ต้องไปก่อนนะคะ เราเจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณทุกคนเลยนะคะ ขอให้โชคดีทุกๆคนนะคะ สวัสดีค่ะ